มีคำถามอะไรอยากถามแม่ผมไหมครับ มีไหมครับ เห็นแม่สาวพูดคิดถึงแม่ที่นครเลยแหลงเหมือนกันผึด
อ๋อนี่ก็คนนครเหมือนกันแม่ชื่ออะไรเผื่อรู้จักกัน นะ
ไม่มาโรบินสันแล้วครับวันนี้
ใครอะ
FC
โรบินสันไหนอะ
เมื่อก่อนแม่ผมเนี่ยแค่ไปทำผมที่โรบินสันพ่อกูหึงด้วย แม่กูเนี่ยไม่เคยไปทำผมนะไปทำผมทีเดียวนะโอ้ยกลับมาบ้านนะ พ่อกูหึงแบบ
นี่ไปชี้ด่าหน้าร้านเลยชี้เราก็ไม่รู้ด่าอะไรชี้อย่างเงี้ยชี้จนคนทำผมก็บอกว่าโอ้โหแฟนพี่ดุจังกลับมาถึงบ้านนะทะเลาะเลยนะหาเรื่องเลยนะ
คือแม่ไม่เคยทำผมอะ
ด่าเลย ปกติมันจะไม่ทำ
เป็นแม่บ้านแต่มีอยู่วันนึงไปทำผมมาไปสระผมอะโอ้โห
มันอยากทำอ่ะ
หาว่าแม่มีชู้
ดู บ้าเปล่า ด่ากันลั่นเลยแม่บอกอย่าให้พูดแม่ TikTok บินนะฉันพูดอ่ะ ถ้าฉันพูด TikTok บินนะเอาไหม
ไม่ต้อง
โอ้โห
FC ถามแม่จะแต่งงานกับพ่ออีกไหมครับ
โอ้โห ไม่เอาละค่ะ ทั้งชาตินี้และชาติหน้า
แต่พ่อมีรถบ้านอยู่คันหนึ่งเขาบอกว่าจะยกให้แม่นะ
โอ้ยไม่เอาหรอกไร้สาระ
เอาไหม
ไม่เอา
บ้านที่เชียงใหม่
ไม่เอาไม่เอาอะไรทั้งสิ้น
ไม่เอาเหรอ
ไม่เอาอะไรทั้งสิ้น
ไม่เอานะครับไม่เอานะครับ ผมอยู่ร้านนาฬิกาครับเจอคุณแม่บ่อยๆเดินผ่าน
ที่ไหนอ่ะ
สีสว่าง
ใช่แม่พาบางทีพาหลานไปเที่ยว
แม่ชอบลูกสะใภ้แบบไหนครับ อ๋อเชิญครับเชิญครับ
อ่า
แจ้งว่าทางห้องผ่าตัดเนี่ยน่าจะเลทนิดนึงนะคะเดี๋ยวจะตามอีกที
ได้
อ๋อ
ที่ก่อนหน้านี้ยังไม่เสร็จ
เอาละครับเขาเสร็จประมาณ
ได้เอาเลยเอาเลยผายเสร็จเลยอย่าผ่าเขาครึ่งกลางๆ
เขาเสร็จประมาณกี่โมงครับ
ตอนนี้ข้างหนึ่งค่ะอีกข้าง
โอเคได้
ยังไม่แน่ใจค่ะ
ไม่เป็นไรถ้าลูกติดธุระลูกหนูไปก่อนก็ได้แม่อยู่นอนเล่นที่นี่ได้
แปลว่ามันต้องถ่ายแม่ตอนเข้าห้องมา
โอ้ถ่ายแม่
ใช่ไหม
จะถ่ายแม่
อ๋อแม่ทิ้งไอ้นัทไว้ถ่ายแม่กู
ได้
นะไอ้นัท
สงสารมากจัง
นะ มึงไปถ่ายแม่กูก่อนกูไปแล้ว ไลฟ์กับแม่กูดู 2,000 กว่านะ เดี๋ยวนี้ยังมี FC ขาหื่นอยู่ไหมคะ ก็ยังมีอยู่นะครับน้อง น่าจะยังหื่นกันอยู่เหมือนเดิม มีอะไรไหมครับโห 2,300 นะเนี่ย สวัสดีค่ะพี่เปิ้ลบอกหนูคนดีน้องเหลียวหลังก็คนดี พี่เปิ้ลดาราหนังเอ็กซ์นะ
ยิ่งกว่ายิ่งกว่า
หนังที่แบบเมื่อก่อนมันออกแผ่น
ใช่ชื่อจอยชื่อน้องจอยจำได้ชื่อน้องจอยแฟนพ่อ
เธอ ลองเขาดูอยู่นะ ลองเขาดูอยู่นะ
เป็นดาราหนังอ่ะ ชื่อน้องจอยนะ
จอยชื่อจริงชื่ออะไรแล้วไม่รู้
แม่เคยเจอไหมน้องจอย
เคยเจอสิฉันไปเจอในนั่นน่ะหลักฐานไง
เหรอจับได้เลยเหรอ
จำได้เลย
โกรธป่ะ
ตอนนั้นเฉยด่าแม่ โทรมาหาพ่อเธอด้วย
ใคร
น้องจอยนี่แหละ
เหรอ
จากเมืองนอกเนี่ยนะเขาไปมีผัวฝรั่ง
เหรอ
แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ผัวหรอกนะไปถ่ายหนัง
นั่นแน่
เพราะฉันด่าเรื่องนี้เงียบกริบทุกที
ภูมิใจในตัวพ่อมากนะกูเนี่ย
เหรอ
เท่อะ
เท่เหรอ เท่ตรงไหนวะ
เท่ปะเกิน
เท่ตรงเอ้ยขึ้นอย่าตามใจขึ้นต้องขัดใจบ้าง
ครับนั้นเท่ไหม
อ้าวไอ้ปริศ
เท่ตรงไหน
พ่อกูมีแฟนเป็นดาราหนังผู้ใหญ่เท่ปะ
โอ้เท่ตรงไหน
ยอด พ่อเปิดใจอะพี่พ่อเปิดใจรับเลย
เอาเป็นผมอะผมชอบนะสมมติแบบแฟนกูเป็นเรลิเบคอะไรเงี้ย
ใช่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 
โอ้ยมานั่ง
กูเอานะ
อ่า
มาจะเล่าให้ฟัง
กูเอานะ
จะเล่าให้ฟัง
ครับ
เพื่อนเขานะเคยบอกแม่ว่า จริงๆแล้วอะนะ
เป็นเรื่องแล้ว
พ่อเธอนะ ชอบผู้หญิงแบบนั้น แต่ว่าเอาเป็นเมียออกหน้าไม่ได้ ก็เลยจะมาเอาฉันนี่แหละไว้ทำอะไรเรียกเขาเรียกอะไรไว้อะไร
เออแม่
ไว้อะไรอ่ะ
ว่าเป็นเมียแบบมีเมียดีๆสักคนนึง
อะไรประมาณนั้นแหละจริงๆแล้วลึกๆเขาชอบแบบนั้น
เป็นแม่ของลูกเป็นแม่ของลูกเออเป็นแม่ของลูก
แต่ลึกๆแล้วเขาชอบแบบนั้นเพื่อนเขาบอกแม่เองตอนหลังว่าจริงๆแล้วมันชอบแบบนั้นมันชอบนักร้องมันชอบอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเอาเราไว้ทางสังคมอะ
ครับ
Same same daddy
ให้ดูดีอะ
เดี๋ยวพี่
daddy same same
เข้าใจไหม
เอาแบบ
ชอบแบบแซ่บๆ
นั่นแหละนั่นแหละจะแบบแซ่บๆอะแซ่บ
ใช่ไหม
แล้วเมื่อก่อนแม่มีไฝตรงนี้นะ
ครับ
เขาก็บอกว่าแม่ปากจัดอย่างนี้ดีกว่า
เอาออก
ครับ
ให้เอาออกพอออกเขาว่าไงไหมจัดกว่าเดิม จัดกว่าเดิมอีกเขาบอก ปากร้ายกว่าเดิมอีก
พี่เปิ้ลชมนะแม่สวยตลอดเลยนะ
เหรอ
ไอ้บริษเปิดพี่เปิ้ลให้กูดูหน่อยดิพี่เปิ้ล เดี๋ยวหลังอยู่นะเดี๋ยวหลัง
เขาบอกว่าผู้หญิงอย่าหยุดสวย
เดี๋ยวหลังเต้นเป็นไงแม่เห็นไหมคลิปน้องเดี๋ยวหลังเต้น
แต่ว่าเวลาเต้นเขาหันหน้านี่นะเขาไม่เดี๋ยวหลัง น่ารักน่ารักน้องเดี๋ยวหลังน่ารัก
นี่พี่เปิ้ลน่ารักพี่เปิ้ลก็สวยนะ
ไหนคนไหนคนเนี้ยสวยมากเลยอ่ะพี่เปิ้ลคนไหนอ่ะ
เปิ้ลก็สวยนะพี่เปิ้ลเป็นลูกครึ่งเหรอพี่
เหรอสวยจังเหมือนนางงามเลยอ่ะเหมือนนางสาวไทยเลยอ่ะ สวยมากเลยอ่ะพี่เปิ้ล พ่อพ่อเขาก็พ่อแน่เลยหน้าตา
อ๋อพี่เปิ้ลเป็นลูกครึ่ง
นั่นสิรุ่นแรกอ่ะหมดยุคแล้ว
FC ถามแม่คิดถึงพ่อไหมครับ
ไม่เลยเป็นความสัตย์จริง
เขาถาม แม่คิดถึงพ่อไหมครับ
ไม่เลยค่ะ
เต็ม10คิดถึงพ่อเท่าไหร่ครับ
ติดลบค่ะ
นี่ FC ถามว่าเพราะอะไรตอนนั้นถึงตกหลุมรักพ่อครับ
โอ้ดีนะตอนเป็นแฟนดี ดีเลย
แล้วพอแต่งงาน ตอน
แต่พอแต่งงานโอ้โหพลิกหน้ามือเป็นหลังมือเลย
จริงเหรอเอาแต่ตอนเป็นแฟนดีเหรอ
จริง ดีโอ้โหดีมาก
ตอนเป็นแฟนเป็นไง
ดีมาก
ดูแล take care
โอ้ดีมากทำกับข้าวให้เรากินคือทำวันแรกที่จะเลิกแต่ว่าอายคน เพิ่งแต่งงาน อายคนเพิ่งแต่งงานไปนั่งที่วัดอ่ะที่วัดพระธาตุอ่ะใต้ต้นโพอ่ะ จะเอายังไงดีวะ อยากเลิกอ่ะไม่ไหวแล้วอ่ะ
นี่ไอ้
แต่อายคนน่ะมันเพิ่งแต่งงานน่ะ
จริงปะเนี่ย
จริง
คือพอแต่งงานปุ๊บเป็นคนละคนเลยเหรอ
คนละคนเลย คนละคนเลยคือในความฟีลลิ่งเรารู้เลยว่ามันไม่ใช่แต่มันเข้ากันไม่ได้ละ
เขาบอกปากขนาดไหนครับแม่น้องเหลียวลังถาม
อยากคนไม่เวอร์มันเวอร์อะ
เวอร์ไง
เธอรู้จักคำว่าเวอร์ไหมอ่ะเธอก็รู้นี่เธอก็เวอร์นี่
พ่อหมดทำเวอร์เอา
เวอร์ เวอร์อ่ะคือว่าเวอร์ไป feeling เรามันบอกอ่ะบางทีมันพูดเป็นคำพูดแล้วมัน
พ่อเมื่อก่อนแม่งแต่งตัวด้วยต้องใส่แบบเขาเรียกว่าอะไรวะบ็อกน็อกเกิลบ็อกเกิลอะไรอะ
เวอร์ อะไรก็ไม่รู้แล้วแบรนด์เนมนะบ้าแบรนด์เนมแต่แรกนะ
แต่ แต่งเป็นคาวบอย ออกจากบ้านอ่ะมึงอยู่นครศรีแต่งตัวเป็นคาวบอย
รองเท้าคู่ 7-8 พันในขณะที่เราคู่199อะไรเงี้ย
เหมือนพี่นิกกี้
จริงเห็นแล้วแบบส่ายหัวเลยแม่แล้วจะซื้อแต่รถปวดหัวเลยแม่เครียดเลยรู้ไหมขึ้นเครียด จริง เขาเลยเรียกมรดกบาปไง
นี่ น้องถามพี่นิกกี้เหมือนพ่อหรือแม่ครับ
หน้าเหมือนแม่แต่ว่างี่เง่าเหมือนพ่อไง เอาจริง จริง
เกือบไม่ได้เกิดแล้วเว้ยใครเนี่ยเพื่อนแม่เหรอวิไลลักษณ์เนี่ย
ไม่ใช่เพื่อนหรอก
เพื่อนแม่เปล่าดูจากหน้ามีสิทธิ์เพื่อนแม่นะเนี่ย
เกือบไม่ได้เกิดเลยเดือนแรกจะเลิก
จริงๆพี่วิไลลักษณ์เลยดูจากหน้าตามีสิทธิ์เป็นเพื่อนแม่นะ
ไม่อาจจะไม่ใช่เพื่อนแต่วัยเดียวกันมั้ง
ความจริงที่เจ็บปวด เท่ว่ะไอ้มรดกบาป
เอาจริงจริง
ไข่เจียวอร่อยไหมไข่เจียวพ่อ
เพิ่งมาทอดตอนแก่นี่แหละ
เอาเหรอ
เมื่อก่อน
เอาตอนหนุ่มๆไม่มีเหรอ
จำไม่ได้แล้วแต่ว่าเขามาเพิ่งมาเนี่ยตอนแก่เพราะตอนนั้นเขาไม่ได้ทำกับข้าว
แล้วเขาพูดเพราะไหมชีวิตจริงพูดเพราะเหมือนใน
ตอนเป็น เขาก็พูดดีกับแม่ไม่ได้พูดเพราะเราไม่ได้ละครเพราะแม่ก็จะไม่มีค้าขาไง
แต่ทุกวันนี้เขายังพูดแบบคิดถึ
แต่เขาพูดดีอ่ะ
งน้องสาวนะพูดอย่างเงี้ย
เขาพูดดีอ่ะเขาเป็นคนพูดดีอ่ะสุภาพเอาเรียกว่าสุภาพดีกว่า
ล่าสุดไปหาเขาที่เรือนจำเขายังฝากความคิดถึงนะ
เหรอ
ฝากความคิดถึงคุณแม่ด้วยนะบอกพ่อคิดถึงนะ
อันนี้ แล้วทำไมเพิ่งคิดถึงวะฮะ
กลับมาได้ไหมพูดอย่างนี้นะ
ไม่ใช่แล้วทำไมเพิ่งคิดถึงวะเมื่อก่อนตอนอยู่ทำไมก็ออกนอกบ้านไปโน่นไปนี่อ่ะ
กลับมาได้ไหม เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาออกมาจากเรือนจำมาให้โอกาสเขาได้ไหมกลับมาได้ไหม
ไม่นะ no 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 no
บ้านปลายชีวิตได้ไหมครับอยู่ด้วยกันได้ไหมครับ
no ประตูปิดล็อกกุญแจแล้วหลายชั้น
ขอไข่เข้าไปอีกทีได้ไหม
ไม่ได้
ได้ไหม
มึงอย่าใช้กุญแจปลอมนะกูทีม
ไอ้เหี้ยของตกเลย ผมชอบแกล้งแม่ FC ถ้าพูดถึงเรื่องพ่อแล้วขึ้นทุกที ขึ้นทุกทีพูดถึงเรื่องพ่อเนี่ย
ไม่แต่ว่าสนิทกันนิกกี้เมื่อก่อนโอ้โห ถ้าแม่ไปไหนหาแม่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 ร้องจนยายทวดจำได้ไหมแกบอกปวดหัวจะตายอยู่แล้วเนี่ย
เขาบอกว่าอยากกลับมาแบบเป็นคุณตาคุณยายเดินจูงมือกันต๊อกต๊อกแต๊กแต๊ก
หลานไม่เคยถามถึงเลย ว่ามีปู่ไหม
นั่นนะ
<laughs>
FC บอกเหมือนแม่กูเลย จริงแม่กูอะทำรายการตอบคำถามมาฮานะ แต่แม่กูจะเป็นมนุษย์ป้าเลยนะ
ครับ
กูบอกไปเลยแม่กูนี่คือมนุษย์ป้าของจริงเลยนะ
เอาให้ FC ถาม
แม่กูเนี่ยมนุษย์ป้ามหาภัยนะมึง เคยไปต่อซื้อกล้วยขอซื้อ5 บาทใช่ไหมเขาไม่ให้ใช่ไหมเขาขายกี่บาท20
อ๋อเขาขายเป็นชุด
ชุดกี่บาท
แม่ก็บอกว่า2 ชิ้นเท่าไหร่แล้วก็บอกเท่าไหร่รู้ไม่จำไม่ได้แล้วแล้วบอกเขาว่าฉันต้องชิมก่อนเดี๋ยวมันไม่อร่อยและฉันก็ไม่อยากทิ้งของ
คือเขาจะขายเป็นชุดไง
ขนมครกด้วยขนมครกด้วยซื้อ2 ฝา
จะซื้อแค่2 ฝาไงแต่เขาจะขายเป็นจานเข้าใจป่ะไม่ยอมจะซื้อ2 ฝาบอกถ้ากินแค่นี้ฉันจะซื้อแค่นี้
แล้วฉันเป็นคนกินไม่เยอะแล้วกินไม่เยอะอย่าทิ้งอย่าขว้างของอ่ะเข้าใจปะ
แม่กูเนี่ยมนุษย์ป้านะ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นะเขาบอกรักแม่เสานะครับแม่เสาน่ารัก
ดีใจดีใจที่มีคนรักไม่มีคนเกลียด
เหรอ พ่อหญิงเยอะเหมือนนักสืบอะแม่ก็พากูคนอื่นไม่มีใครละมีแค่กูนี่แหละ
ไอ้นี่
ขึ้นรถไปแล้วก็ไปจอดหน้าร้านอาหาร
ไอ้นี่ เออ เออเออ
ด้อมด้อมมองมองถือร่มไปด้วยไปตี
อ่า <laughs> ดูว่ามีรถจอดไหม
เอาร่มไปตีด้วยนะพกร่มไปตีพ่อด้วยนะเมื่อก่อนนะ
ซัดฟาดหัวเลย
กูโดนเหมือนพ่อแน่ต่อไปแหละ
ขำกลิ้ง <laughs> ขำเว้ย ไอ้นิกกี้เลยตัวเชียร์หนาเอาเลยแม่เอาเลยแม่ มันนะตัวเชียร์
แล้วแม่จะล็อกประตูบ้านทุกวัน ล็อกประตูบ้านเพราะว่าพ่อออกไปเที่ยวทุกวัน
ล็อกเลยแม่เข้าบ้าน
พ่อออกไปเที่ยวทุกวันแม่ไม่เข้าบ้าน
อืม
พ่อจะสั่งให้ผมเนี่ยตั้งนาฬิกาปลุก
อ่า
ตี 2ให้ตื่นมาปลดล็อก
อ่า
แล้วพี่ปลดให้ไหม
ปลด แล้วมีวันหนึ่งอะเหมือนแบบพ่อกลับบ้านดึกแล้วแม่รอแล้วแม่ด่าพ่อเต้นโชว์ด้วย เต้นโชว์ด้วยตึกตักตีจริง ขับเข้าบ้านตอนคืนอะแล้วแม่ด่าเว้ยด่าแบบเที่ยวทั้งหนาฮะพอเต้นทำไมอะ
น้อยไปด่าแค่นี้น้อยไปเยอะกว่านี้
ด่าแรงไม่ได้เดี๋ยวบิน TikTok บินเต้นด้วยเต้นด้วยเต้นโชว์แม่อารมณ์ดีเต้นโชว์แม่
เอาเลยเดี๋ยวบิน อารมณ์ดีสิไปข้างนอกมานี่ อารมณ์ดีสิ
กูเหมือนพ่อเลยกูทำไม่ได้ไงวะเนี่ย
เออ อย่าเลยนิกกี้เลิกเถอะ มรดกบาป
อันนั้นมรดกบาป
ชอบ
มรดกบาป
ชอบมากเลยคำนี้
คำนี้นะมรดกบาป นะ
คีเอทมาก เพราะเราต้องเบา
ก็ล่าสุดผมไปหาพ่อ FC โอ้โหเหมือนกันเลยเหมือนนั่งส่องกระจกเลยนั่งคุยกับพ่อ
เหรอผีกับโลงเลยเหรอ
นั่นแหละ ดูปาก ดูปาก นี่มารีวิวให้นะเนี่ยวันนี้ ดูดิ
เอามันเรื่องจริงอ่ะ
มารีวิวให้นะ
อืม นี่ <laughs> ลงลอลิงลูกลงลอลิง
ทำเสื้อรุ่นมรดกบาปเอาไหมล่ะ
เอาที่รุ่นเนี้ยดี
เอาไหม
ขลัง
เอาไหมล่ะ เดี๋ยวพ่อออกมาเดี๋ยวทำรายการกับพ่อ
อย่าไปทำเลย
ฮะ
เดี๋ยวนั่นตก
อะไร
ยอดตก
เฮ้ยพ่อเขายูทูบเบอร์รุ่นแรก
นั่นสิรุ่นแรกอะหมดยุคแล้ว